เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของผู้คนในท้องถิ่นค่ะ เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณผู้ชมคะมลพิษหมอกควันทางภาคเหนือนั้นจัดว่าเป็นปัญหามลพิษทางอากาศที่สำคัญของประเทศค่ะ ซึ่งในจังหวัดเล็กๆ อย่างจังหวัดลำพูนนั้นได้รับมลพิษอย่างเลี่ยงไม่ได้จากจังหวัดใหญ่ข้างเคียง ซึ่งวิกฤตมลพิษทางอากาศ ฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดลำพูนนั้นอยู่ในระดับวิกฤตไม่ต่างจากจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียวค่ะ โดยจังหวัดลำพูนค่ะได้ประกาศห้ามบุคคลทำการเผาในที่โล่งในเขตพื้นที่จังหวัดลำพูนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ และในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชมแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาไฟป่าและปัญหาหมอกควันของจังหวัดลำพูนกันค่ะ
ช่วงเรื่องเล่าจากชุมชน ปัญหาไฟป่านั้นเป็นปัญหาที่อยู่คู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของประเทศไทยมาอย่างช้านานครับ ซึ่งสาเหตุของการเกิดไฟป่านั้นมีทั้งจากธรรมชาติและจากการกระทำของมนุษย์ แต่จากข้อมูลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พบว่าสาเหตุส่วนใหญ่นั้นเกิดจากการกระทำของมนุษย์ ได้แก่กิจกรรมต่างๆของชาวบ้านในพื้นที่ เช่นการล่าสัตว์ การเก็บหาของป่า การเผาไร่เป็นต้น ซึ่งเมื่อเกิดไฟป่าขึ้น สภาพภูมิอากาศของโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยจังหวัดลำพูนนั้นมีพื้นที่ป่าหลายพันไร่ เป็นพื้นที่ป่าเต็งรัง มีสภาพแห้ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เกิดไฟป่าขึ้นอย่างรุนแรงกว่า สามพัน จุด และในปีต่อๆมาก็ยังเกิดไฟป่าขึ้นมาเรื่อยๆทุกปี ส่งผลต่อสภาพอากาศและชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากครับ
ของจังหวัดลำพูนเราเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ต่อเนื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จะมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ การเกิดจุดความร้อนในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนเนี่ยเราเคยเกิดขึ้นปีละ สามพัน จุด นะครับต่อเนื่องมา ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเคยเกิดจุดความร้อนสูงมาก แล้วการเกิดจุดความร้อนนั้นเกิดขึ้นจาก น้ำมือมนุษย์ เกิดจากขึ้นจากการที่พี่น้องประชาชนได้ไปเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะ ไปหาของป่าบ้างหรือว่าไปเพิ่มเติมในพื้นที่การเกษตรดูแลพื้นที่การเกษตรของเขาที่อยู่ในพื้นที่ป่าบ้างที่เห็นกันชัดเจนเลยนะครับเมื่อมีฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานในอากาศเนี่ยก็ทำให้การใช้ชีวิตปกติของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำพูนเองหรือว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดลำพูนนั้นก็ลดน้อยลงหรือว่าบางวันเนี่ยอาจจะหายเลยนักเรียนที่เคยเรียนแล้วก็ออกมากลางแจ้งได้เนี่ยก็ต้องไปอยู่ในพื้นที่เซฟโซนส่งผลถึงเรื่องของเศรษฐกิจนะครับส่งผลถึงเรื่องของการค้าการลงทุนต่างๆนะครับ
ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ สิ่งแวดล้อมนี่มีทุกด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางเรื่องของมลภาวะมลพิษทางอากาศ ก็คือหมอกควันนะครับ การเผาขยะนะครับ การใช้สารเคมีก็ส่งผลกระทบต่อชุมชนบ้านป่าตึงงามเรา แล้วก็อีก สิบเจ็ด ชุมชน รวมแล้ว สิบแปด หมู่บ้านของตำบลป่าสักเรานะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อไหร่เกิดไฟป่าจะทำให้ชุมชนนั้นประสบปัญหาฝุ่นควันปกคลุมไปหลายพื้นที่ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจและชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคมการแก้ไขปัญหาให้เกิดผลอย่างยั่งยืนนั้นจึงต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ด้วยโดยที่ผ่านมาผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูนหรือในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้กำหนดแนวทางการป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้งและหมอกควันไฟป่าด้วยการสร้างฝายชะลอน้ำพร้อมทั้งปลูกฝังแนวคิดในการอนุรักษ์ธรรมชาติเพื่อให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและหมอกควันไฟป่าและลดมลพิษทางอากาศลงครับ
คุณผู้ชมคะแหล่งกำเนิดมลพิษหมอกควันส่วนใหญ่เกิดจากการเผาพื้นที่เกษตรและไฟป่าในภาคเหนือทำให้เกิดหมอกควันข้ามแดนเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะส่วนใหญ่ค่ะเกิดมาจากการเผาซากข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ขยายพื้นที่ปลูกในที่สูงเผาอ้อยเพื่อเก็บเกี่ยวและเผาตอซังข้าวในพื้นที่ราบเพื่อเตรียมเพาะปลูกรอบต่อไปค่ะรวมทั้งสภาพภูมิประเทศของจังหวัดลำพูนมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะติดกับจังหวัดเชียงใหม่มีลักษณะพื้นที่ราบลุ่มใหญ่อยู่ทางตะวันตกภาคเหนือตอนบนทำให้ฝุ่นนะคะจะสะสมตัวในที่รุ่มมากกว่าในที่สูงด้วยแรงดันความกดอากาศกำลังจะกลายเป็นต้นเหตุภัยสุขภาพของคนในพื้นที่ค่ะ ดังนั้นค่ะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูนได้ประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและภาคประชาชนร่วมกันพัฒนาชุมชนที่จะขยายผลพื้นที่สีเขียวสู่ในพื้นที่อื่นในจังหวัดลำพูนต่อไปค่ะ
ช่วงกออรมนที่พึ่งของประชาชน คุณผู้ชมครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูนได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองอย่างเข้มข้นและต่อเนื่องทั้งการรณรงค์เกษตรกรปลอดเผาสร้างฝายชะลอน้ำเพิ่มจุดสถานีการดับไฟป่ารอยต่อระหว่างจังหวัดตากจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนและจังหวัดลำปางให้มีมากยิ่งขึ้นและกระจายหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ไฟป่าไหม้ซ้ำซากพร้อมทั้งสนับสนุนอุปกรณ์ดับไฟเครื่องเป่าลมและหอดับไฟป่ารวมถึงสนับสนุนโครงการต่างๆให้เกิดความมีส่วนร่วมกับประชาชนให้พวกเขาตระหนักถึงผลกระทบด้านฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ไฟป่าและหมอกควันครับ
จังหวัดลำพูนมีแนวทางในเรื่องของการจัดทำฝาย เรามีโครงการ ลำพูน หนึ่งพันสามร้อย ปี เราก็จะสร้างฝาย หนึ่งพันสามร้อย ฝาย ทั้งนี้เพื่อที่จะสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ป่า เรามีโครงการอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการลงไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย เราเรียกว่าโครงการจวนอู้ผูกมิตรพิชิตหมอกควัน มีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูนครับ เป็นหน่วยงานกลางที่จะประสานงานประสานความร่วมมือกับทุกหน่วย เพื่อที่จะนำความช่วยเหลืออย่างยั่งยืนไปให้กับพี่น้องประชาชน
เทศบาลเองก็ทำแนวกันไฟนะครับ แล้วก็เฝ้าระวัง มีเครือข่ายเฝ้าระวังนะครับ แล้วก็จะมีเอกชนนะครับ มาให้ความร่วมมือโดยสนับสนุนพวกวัสดุอุปกรณ์นะครับ มาช่วยทำแนวกันไฟแล้วก็ ช่วยในการดับไฟป่า แล้วก็เลยมีการจัดอบรมนะครับ เพื่อปลุกจิตสำนึกให้ กับชาวบ้านนะครับ มามีส่วนร่วมในการรักษาป่านะครับ โดยจะมีกฎระเบียบนะครับของป่าชุมชนนะครับทั้งหกหมู่บ้านนะครับ
การกำหนดมาตรการตรวจสอบคุณภาพอากาศจากโรงงานอุตสาหกรรมได้ขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการรถขนดินทรายต้องใช้ผ้าใบคลุมให้มิดชิดตรวจสอบคุณภาพไอเสียที่ปล่อยจากรถยนต์ที่ขาดการตรวจสภาพขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนงดเผาขยะและเศษวัชพืช องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะทำความสะอาดถนนและฉีดพ่นละอองน้ำในเขตรับผิดชอบและหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจะจัดเตรียมหน้ากากอนามัยให้เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนครับ
การที่จะดูแลไม่ให้เกิดฝุ่นละอองที่เกิดจากสถานประกอบการอุตสาหกรรม อันนี้ก็เป็นมาตรการสำคัญของ ทางจังหวัดลำพูน แล้วก็กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูน พูดคุยทำความเข้าใจกับสถานประกอบการอุตสาหกรรม เพื่อที่จะไม่ทำให้เกิดฝุ่นละอองจากการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งในเรื่องของการปล่อย มลพิษนะครับจากรถยนต์มีการปล่อยมลพิษเกินค่ามาตรฐานในยวดยานพาหนะหรือไม่ตรวจสอบยวดยานพาหนะไม่ให้ปล่อยควันพิษ
เราจะมีจิตอาสาในพื้นที่ เราจะมีกลุ่มผู้นำชุมชน เราจะมีกลุ่มทสม กลุ่มอาสาอทรนะครับในการที่เราจะใช้ทำแนวกันไฟประจำปีนะครับ ชุดลาดตระเวนของเรา ซึ่งเราทำงานเป็นภาคีเครือข่ายของสิ่งแวดล้อมนะครับ เราจะทำงานแล้วจะมีการถอดบทเรียนกันทุกๆปี ก็ถือว่าพื้นที่ป่าของเราเป็นพื้นที่ป่าที่อยู่ที่อำเภอเมือง และใกล้ศูนย์ราชการที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดการเป็นตัวอย่างหรือว่าเกิดมลภาวะมลพิษ
นอกจากนี้เรื่องของการเผาขยะก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุของหมอกควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า เนื่องจากการกำจัดขยะด้วยวิธีการเผาขยะบนพื้นที่เปิดโล่งก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศมากมายและทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้โลกมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นและร้อนขึ้นทุกปีครับ การจัดการขยะในชุมชนจึงเป็นอีกทางออกหนึ่งในการช่วยลดการเผาได้นั่นเองครับ
ขยะในครัวเรือนคือมีความสำคัญมากเพราะเป็นจุดเริ่มต้น ของของขยะทั้งหมด ขยะครัวเรือนมันมีสี่ประเภท คือขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย และขยะย่อยสลาย ใบไม้ใบหญ้าที่อยู่ในสวนที่อยู่ในบ้านนะ เวลาเราตัดหญ้า เราก็เอาเศษ หญ้ามาใส่ เวลาใบไม้เรากวาดใบไม้ใบลำไยเราก็เอามาใส่ ถ้ามีปริมาณมากใส่ให้เกือบเต็มยิ่งดีนะครับ มีเศษอาหารก็ใส่ไปเลย ครับ ใส่แล้วปิดไว้เหมือนเดิม วิธีนี้คือวิธีที่ดีที่สุดง่ายที่สุดสำหรับชาวบ้าน ไม่ต้องเฝ้าดูแล ถ้าหน้าฝนสามเดือนจะกลายเป็นปุ๋ย ถ้าหน้าแล้งหกเดือนจะกลายเป็นปุ๋ย นะครับ เมื่อผู้นำทำชาวบ้านตอนแรกอาจจะไม่ทำ แต่เราทำไปทำไปเขาก็จะค่อยๆทำตาม เราก็ขยายผลของเราไปสู่ญาติพี่น้องในในหมู่บ้านนั้น ผู้ใหญ่บ้านก็ขยายไปสู่ญาติพี่น้องของผู้ใหญ่บ้าน พ่อแม่ลุงป้าน้าอาของผู้ใหญ่บ้าน ผลสำเร็จที่ตามมาก็คือเกิดความสำเร็จขึ้นได้นะครับ
เราจะ ช่วยสร้างสิ่งแวดล้อม การกำจัดขยะเปียก การคัดแยกขยะสี่ประเภทให้ถูกต้อง ก็ถือว่าเหล่านี้เราได้ทำงานเชิงบูรณาการในเชิงรุก เพิ่มพื้นที่สีเขียว การปลูกต้นไม้ และอีกไม่พอภาคเอกชนยังมีส่วนช่วย ในการที่เพาะพันธุ์กล้าไม้ให้แต่ละชุมชนของแต่ละหมู่บ้านนำไปเพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่สาธารณประโยชน์ของแต่ละหมู่บ้านด้วย
ทั้งนี้ในพื้นที่จังหวัดลำพูนมีพื้นที่เพาะปลูกพืชที่หลากหลาย เกษตรกรส่วนหนึ่งมุ่งเน้นการเพิ่มปริมาณผลผลิต จึงเร่งการผลิตพืชเศรษฐกิจเพื่อให้ได้หลายรอบต่อปี โดยขาดการจัดการที่ดี และเลือกใช้วิธีการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรแทนวิธีการอื่นๆ เพราะเป็นหนทางที่ง่าย สะดวก รวดเร็ว ต้นทุนต่ำ โดยเฉพาะการเผาใบอ้อย ตอซังและฟางข้าว และตอซังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งการเผาเหล่านั้นเป็นแหล่งที่มาของฝุ่นควันอย่างเห็นได้ชัดครับ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูน จึงได้ประสานงานความร่วมมือกับชุมชน ให้เกษตรกรนั้นสามารถนำเศษวัสดุทางการเกษตรมาสร้างรายได้เพิ่มเติมครับ
เรามีกลุ่มเกษตร นะครับที่เอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลรัชกาลที่เก้านะครับมาเป็นแนวทางก็คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนา แล้วก็รวมกับกลุ่มต่างๆอาทิเช่นกลุ่มนาแปลงใหญ่เพิ่มองค์ความรู้ในการ ไถกลบในการลดการเผาของพื้นที่ทางการเกษตรก็คือการทำนาปีจะต้องทำกันทุกตำบลนะครับเพราะว่าเป็นการลดการเผาในเชิงเกษตร แต่ถ้าเป็นพืชสวนพืชไร่นะครับต้นมะม่วงต้นลำไยนะครับที่ต้องมีการตัดแต่งกิ่งนะครับเรามีบริษัทรับซื้อนะครับ กิ่งไม้นะครับ ที่เหลือจากการตัดแต่งกิ่งนะครับพืชสวนพืชไร่นะครับเอาไปเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าแบบชีวมวลนะครับอันนี้ก็ถือว่าเรามีที่ไป ของเศษวัชพืชส่วนใหญ่ก็จะลดจากกระแสไฟฟ้ามาเป็นการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์อันนี้ก็ถือว่าตำบลป่าสักเราร่วมกับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเรามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนในการลดเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเองนะครับเพราะว่ามนุษย์เราคนเราเองเนี่ยเป็นตัวกำหนด มลภาวะมลพิษต่างๆที่เกิดขึ้นมา
จริงๆแล้วเป็นเป็นโครงการโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับทางส่วนราชการของจังหวัดลำพูนเนี่ยก็ได้มาหารือในเรื่องของหมอกหมอกควันไฟป่าเนี่ยในจังหวัดลำพูนเนี่ยจะมีวิธีช่วยกันแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้าง ทางเราเนี่ยก็เลยค้นคว้าและพัฒนาผลิตผลทางการเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็ศึกษาร่วมกันอยู่ประมาณสองปีนะครับ ก็เลยมีความเห็นร่วมกันว่าพืชผลทางการเกษตรเนี่ยน่าจะเพียงพอที่จะนำมาใช้เป็นผลิตเป็นเป็นเชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้าได้นะจัดตั้งโรงไฟฟ้าขึ้นมาที่สวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ลำพูนนะครับ และก็มีการตั้งจุดรับซื้ออยู่ที่บริเวณนี้หลักนะครับจะเป็นซังข้าวโพดนะครับรวมถึง ซังข้าวโพดรวมรวมเปลือกข้าวโพดนะครับแล้วก็มีแกลบจากโรงสีในชุมชนทั้งหลายนะครับ แล้วก็มี เศษเหลือใช้ที่เกิดจากหัตถกรรมในครัวเรือนทั้งหลายนะครับก็จะจะนำมาขายที่นี่ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่จะต้องแปรรูปนะครับก็จะมีพวก เศษไม้จากการตัดแต่งกิ่งในสวนของชาวบ้านเกษตรกรทั่วไปนะครับเรามุ่งไปที่ วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ย วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรพวกนี้นะครับเมื่อหมดฤดูกาลแล้วนะครับก็จะเผาในที่โล่งแจ้งนะครับอันนี้คือปัญหาหนึ่งของการเกิด เกิดภาวะหมอกควันในภาคเหนือนะครับเราถึงวางเป้าหมายที่จะซื้อพวกนี้เข้ามาเป็นเชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้าครับ
ปกติแล้วเมื่อก่อนจะเอาไปทำเป็นไอเชื้อเพลิงทำถ่านอัดแท่งครับ แล้วก็ใช้ในครัวเรือนครับผม แล้วก็ที่เหลือก็คือเผาทิ้งครับ พี่น้องทางภาคเหนือเนี่ยจะทำการเกษตร ก็คือสัดส่วนใหญ่บางทีสวนมะม่วงอะไรเงี้ยเขาจะตัดทิ้ง ซึ่งปกติก็ต้องเผาทิ้งอยู่แล้วครับ ถ้าเราเอามาทำแบบนี้มันก็เกิดรายได้ลดปริมาณในการเผา
คุณผู้ชมครับเพื่อให้อากาศอยู่ในระดับที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและไม่พบสภาพอากาศสูงเกินเกณฑ์มาตรฐานเราต้องขอความร่วมมือประชาชนและทุกภาคส่วนร่วมขับเคลื่อนแผนบริหารจัดการไฟป่าและการเผาในที่โล่งเพื่อลดปัญหาหมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเข้มแข็งและจริงจังไม่ลักลอบเผาป่าหรือเผาในที่โล่งทุกชนิดตลอดจนร่วมกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องเพื่อให้จังหวัดลำพูนนั้นมีคุณภาพอากาศที่ดีต่อสุขภาพของประชาชนต่อไปครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องไม่เกิดจุดความร้อน ต้องไม่เกิดการเผา อันนั้นแหละครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะ ทำให้ค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานในอากาศนั้นลดน้อยลงได้ อันนี้เป็นในพื้นที่นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าพูดถึงในทฤษฎีฟ้าเดียวกันนะครับ การเกิดค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานในอากาศ อาจจะไม่ได้เกิดจากจุดความร้อนในพื้นที่ อาจเกิดจาก จุดความร้อนใน พื้นที่ใกล้เคียงกันกับจังหวัดลำพูน หรือแม้แต่ ในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้าน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจะต้องดูแลไม่ให้เกิดจุดความร้อนในพื้นที่ทั่วไป การลดการเผาในพื้นที่ทั่วไปทั้งภายในประเทศ แล้วก็ต้องใช้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเชื่อมโยงในเรื่องของการที่จะลดการเผาในพื้นที่นะครับที่ใกล้เคียงกันกับพื้นที่โดยรอบของประเทศด้วยครับ
ในตำบลที่ที่จังหวัดกำหนดเนี่ยก็จะเป็นในในพื้นที่อำเภอเมืองกับอำเภอลี้ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไฟป่าหมอกควัน เยอะค่อนข้างเยอะนะผลการทำงานที่ออกมาเนี่ย เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ผลสัมฤทธิ์เชิงประจักษ์ที่เห็นชัดเจนก็คือจุดความร้อนลดลงในเรื่องปัญหาไฟป่าหมอกควันนะครับเพราะว่ามีเป็นความร่วมมือของ ประชาชนเรียกว่าเขากำหนดเป้าได้ถูกต้องไปสร้างความเข้าใจปัญหาเนี่ยมันมันคืออะไรมันเกิดจากอะไร นะครับ มีผลกระทบอะไรบ้าง เมื่อสร้างการรับรู้ให้ ระดับตำบลได้นะก็จะนำไปสู่เรื่องการช่วยกัน นำไปสู่เรื่องความร่วมมือได้รับความร่วมมือดีเนี่ยมันสามารถที่จะ ลดระดับความรุนแรงของปัญหาลงได้นะครับปัจจัยแห่งความสำเร็จอยู่อยู่ที่จังหวัดกับประชาชน
เราจะรักษาอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ๆไว้นะครับเพราะว่าให้ ได้รู้ว่าที่มาของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือต้นไม้เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดต้นไม้เรื่องน้ำนะครับฝายชะลอน้ำก็ช่วยในการอุ้มความชื้นให้แก่ผืนป่าเรานะครับถึงแม้ว่า ป่าสักหกหมู่บ้านจะมีพื้นที่ป่าอยู่จำนวนหลายพันไร่เกือบหมื่นไร่นะครับแต่ว่าเราก็ยังมี ฝายชะลอน้ำอยู่หลายจุดหลายตำแหน่งเหมือนกันถึงแม้เป็นป่าเต็งรังเป็นป่าเบญจพรรณแต่ว่าก็สามารถเก็บความชื้นนะครับสังเกตได้จากไหนครับสังเกตได้จากการหาของป่าของชาวบ้านเรามีการใช้ป่าเราแบบยั่งยืน
คุณผู้ชมคะการปฏิบัติงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในภาพรวมของจังหวัดลำพูนนั้นนะคะยังคงดำเนินประสานการปฏิบัติระหว่างหน่วยงานต่างๆค่ะในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งเชื่อว่าหากทุกหน่วยงานค่ะมีการบูรณาการไปในทิศทางเดียวกันก็จะช่วยลดปัญหาการเผาป่าลดการเผาพืชผลทางการเกษตรได้เป็นอย่างมากค่ะและสิ่งที่ตามมาก็คือสุขภาพของพี่น้องประชาชนในจังหวัดลำพูนและพื้นที่ใกล้เคียงมีสุขภาพที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะรวมไปถึงอาจจะทำให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่บริสุทธิ์ของพื้นที่อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป